สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อก็ย่าศรีกินแซ่บจ้ะ <laughs> ลายตาว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ย่าศรี มาเมืองน้ำค่ะเมืองน้ำเนาะตอนนี้ก็เมืองเขา พ่อแม่พี่น้องก็ งามงามค่ะ สวยงามสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ สวยสะอ่อนสะอ่อนบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ กาสีเย็นตาเย็นใจมากมายค่ะ สะอ่อนบรรยากาศเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง อัน ย่าศรีมาเมืองน้ำแต่ว่าย่าศรีมีของดีให้เก็บพร้อม <laughs> หมากกระทกโลกไหมค่ะ เออเพิ่นลอยมาน้ำพอดีเห็นต้นเพิ่นอยู่ข้างบนเก็บมาได้หลายหลายอันแล้วเด้ค่ะ หมากกระทกโลกหรือว่าหมากเสาวรสบ้านเฮานี่แหละค่ะ เสียดายมันเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อกินก็กิโลหนึ่งก็40-50 บาทนะคะ นี่ ย่าศรีเก็บมาได้ประมาณนี้ค่ะ มื้อแลงย่าศรีสิไปกิน <laughs> ว่าเสียรถไปล้างพร้อมค่ะ ไอ <coughs> มองขึ้นไปบนต้นของเพิ่นก็หลายหลายบ่มีคนกินไหมคะ บ่มีคนกินเนาะเพิ่นก็ ตกลงมาเสียดายมันเนาะค่ะ ของลูกค้าเนี่ย นี่ย่าศรีเฮ็ดผักเกษตรบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ จับหน่อยจับหน่อย ย่าศรีสิเอาผักเกษตรก่อน กินกับป่นกับแจ่วกับแซ่บ เนี่ยแค่นี้พอ ไปดูน้ำกันค่ะ ไปเล่นน้ำกัน นี่บรรยากาศเนี่ยเหมือนแรงค่ะ สดชื่นแจ่มใส
แม่
จ้ามื้อนั้นย่าศรีมานะคะ น้ำจะเยอะกว่านี้ ตอนนี้คือน้ำลงแต่ว่าไม่มาก เหมือนกับว่าน้ำมันกำลังตึงกัน <laughs> จ้ะ นี่บรรยากาศ บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศน้ำแก้งค่ะ นี่ พาน้องอิงอ่อนมาค่ะพาน้องอิงอ่อนมา อิงอ่อนสวัสดีหน่อยลูก สวัสดีค่ะ น้องอยากมาเล่นน้ำค่ะ น้องอยากมาเล่นน้ำ ธรรมดาของเด็กเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อยากเล่นน้ำมาตรงนี้ลูกนี่ตรงนี้นี่ไปข้างหน้านี่ลึกเลยนี่อิงอ่อน อิงอ่อนไปทางนู้นแล้วโทรศัพท์มาโทรศัพท์ไปไว้บนรถไปไปหน้ารถเด้อ
ล้างรถ
เออหนุนไปเดินไป ไปเล่นตรงนั้นเล่นได้ เพราะว่ามันเป็นถนน ตรงนี้สิเป็นไอ้ถนนไอ้คอนกรีตค่ะ ตรงนั้นก็จะมีบ้าน คน บรรยากาศ มื้อนี้เนาะ ฝนก็หยุดตกไปประมาณสักชั่วโมงนี่แหละค่ะ ก็น่าจะห่างๆฝนแล้วนะคะ ไปเล่นเลย ลงไปเลยลูก ตรงนั้นมันจะมีข้าว ตรงนั้นจะเป็นนา แต่ว่าอยู่ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ได้
นั่งอยู่ นั่งหม่องนี้
บรรยากาศไหมพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศดีดี
นั่งอยู่ได้อยู่มัน
สะออนบรรยากาศ นี่ จะมีหอยด้วยนะคะ จะเป็นหอยอะไร หอยเชอรี่ จะหอยเชอรี่หรือหอยปัง หอยปังก็มี แต่ว่า มีปู นี่ <laughs> ปูตัวเล็กๆ ไหนดูซิ ดูซิ อันนี้ขอเล่นหน่อยหน่อยนะ นี่ <laughs> ปูนาค่ะ อันนี้ปูน้ำแกง ปูน้ำแกงนะคะ อันนี้ อ๋อ เดี๋ยวตกลูก เดี๋ยวตก อันนี้ นี่แน่ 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 นะ ลูกไป ว่ายน้ำไปนะ ว่ายน้ำไปเด้อ ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ เขาไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ สงสัยที่น้ำถูกน้ำหลายเนาะ ถูกน้ำแกงพัดท่วมหลาย ซะได้บ่รู้สึกไม่มีกำลัง <laughs> อ่อนแรงเลยเหรอลูก ไปลูกไป ไป นี่ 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 บาดเจ็บหรือเปล่าเนี่ย หืม บาดเจ็บไหมลูก <laughs> ช่วงนี้ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศในวันนี้นะคะ ในค่ำวันนี้ น้ำอยู่โตค่ะ หลังลานของย่าศรีเองค่ะ ลงมาเบิ่งเนาะค่ะ พอดีก็ถามไอ้เจ้าของสวนที่อยู่หลังบ้าน แล้วเขาบอกว่าน้ำมันตึงกันแล้ว คล้ายๆ แบบว่าตรงที่มันขาดน่ะ เพิ่นเอาดินหรือว่าเอากระสอบทรายมากั้นไว้ได้นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้น้ำคงที่ค่ะ ยังไม่ขึ้น ฝนตกก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เมื่อวานวันก่อนเนาะที่มา น้ำยังเยอะอยู่ แต่วันนี้ลดลงแต่ไม่เยอะค่ะ ก็สวัสดีและขอบคุณนะคะ ย่าศรีก็เป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านเหมือนเดิมค่ะ ท่านใดที่ประสบปัญหาอุทกภัยเนาะค่ะเนาะ ในภัยน้ำท่วมเฮานี่ล่ะค่ะเนาะ ก็ขอให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ สู้ๆ เด้อค่ะ ย่าศรีส่งกำลังแรงใจให้ทุกๆ ท่านทุกๆ พื้นที่นะคะ สำหรับค่ำนี้ก็สวัสดี และขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ย่าศรีนำเด้อค่ะเด้อ ฮักหน่อยๆ แต่ให้ฮักนานๆ ก็ได้ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ